สวัสดีครับ WP Boxing ร่วมกับ Workpoint นะครับนครหลวงโปรโมชั่น
อภิเชษฐ เพชรมณีครับนี่เป็นพระเอกประจำ Workpoint หมายเลข 23 แล้วครับ เทิร์นโปรชิงแชมป์ป้องกันแชมป์จนปัจจุบันครับรั้งอันดับ 24 ของโลกไปแล้วครับสำหรับอภิเชษฐ เพชรมณีครับวันนี้เจอกับคู่ชกที่ไม่ธรรมดาครับดีกรีแชมป์ประเทศไทยครับ พุฒิพงศ์ รักอ่อน
ทางด้านอภิเชษฐ เพชรมณีชนะรวด 10 ครั้งนะครับน็อก 2 ครั้งครับ ส่วนสูง 171 เซนติเมตรนะครับก็ ดีกรีก็คือแชมป์ไลท์เวท WBC เอเชียครับรองแชมป์โลกอันดับ 24 ของสภามวยโลก WBC นะครับไฟล่าสุดไปต่อยที่ดูไบครับชนะมาอย่างสวยงามนะครับ ประเดิมชกที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับหรือ UAE ครับมวยถนัดขวาครับ ช่วงชก 173 เซนติเมตร
ครับขณะที่พุฒิพงศ์ รักอ่อนครับชนะ 8 ครั้งครับเป็นการน็อกถึง 6 ครั้งแพ้ 4 ครั้งครับส่วนสูง 171 เซนติเมตรนะครับช่วงชก 171 เซนติเมตรครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับดีกรีนี่เคยเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยครับสำหรับพุฒิพงศ์ รักอ่อนครับ ในรุ่นเฟเธอร์เวทครับก่อนจะขยับขึ้นมาครับวันนี้อุ่นเครื่องกันในพิกัด 140 ปอนด์ครับ
ก็ อภิเชษฐก็ไฟล่าสุดไปโชว์ฟอร์มประทับใจที่ดูไบนะครับก็ เรียกว่าเป็นนักมวยคนเดียวของไทยที่มีโอกาสไปชกในช่วงโควิด
ครับ
ที่ผ่านมาและไปชกยังประเทศดูไบด้วย ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยนะครับ
ก็ได้โชว์ผลงานแล้วครับให้ แฟนมวยสากลครับได้ดูกันทั่วโลกครับรายการนั้นถ่ายทอดสดทั่วโลกครับ พุฒิพงศ์ รักอ่อนนี่ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสเคยชิงแชมป์นะครับ WBC เอเชียมาแล้วนะครับแล้วก็ชิงแชมป์ ABF ครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จครับก่อนที่จะมาคว้าแชมป์ประเทศไทยครับ หลังจากนั้นก็เดินสายชกต่างประเทศครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับจะได้เจอกับรองอันดับโลก 24 อย่างอภิเชษฐ เพชรมณีครับ
ต่อยดีๆนะครับต่อยเรื่อยๆเคลื่อนไหวบ่อยๆอภิเชษฐ เพชรมณีมีโอกาสเข้า1ใน15ของ WBC นะครับตอนนี้ขึ้นจากเดิมเนี่ย30 40 ขึ้นมา24แล้วก็ใกล้มากแล้วนะครับ เพื่อโอกาสในการชิงแชมป์โลกครับ แชมป์โลกอย่างทีโอฟิโมโลเปสนะครับ ยอดมวยที่จะชกวันอังคารนี้นะครับที่สหรัฐอเมริกาป้องกันแชมป์4สถาบันเลยนะครับ
เกมบนเวทีครับแม่เปิดเกมมาไม่กลัวครับทางด้านของพุฒิพงศ์ครับ เป็นมวยขวาอภิเชษฐล่าสุดที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่ก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับ ชนะคะแนนแล้วก็เป็นการเรียกความมั่นใจครับขึ้นชกเวทีขึ้นชกไฟนี้ครับดูสีหน้าท่าทางเจ้าตัวมั่นอกมั่นใจครับ หลังจากที่กลับมาครับเดือนก่อนนี่ป้องกันแชมป์ครับได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วครับ
เป็นคนเดียวนะทั้งชกไทยได้มีโอกาสได้ชกในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมา ค่าตัวก็ได้โอเคอยู่นะฮะ มีการสอบถามแล้วเมื่อกี้ก็บอกใช้ได้โอเคที่ดูไบอยากไปอีก ก็เชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะมีไปต่อยดูไบกันเรื่อยๆนะครับ
ถือว่าเป็นการเปิดตลาดแล้วครับ มวยสากลของเราครับ ไม่ได้จัดแต่ในประเทศไทยครับส่งออกด้วยครับบนเวทีเริ่มเน้นแล้วครับ
แหมดูกว้างดูหลวมหน่อยนะครับทางด้านพุฒิพงศ์
โอ้โหดูครับเน้นชายโครง
โอ้ย
สายขวาครับอัดแน่นๆครับอภิเชษบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับหลังชั่งน้ำหนักผ่านเจ้าตัวบอกว่าถ้ามีจังหวะก็ต้องการปิดเกมเลยแหละครับ ว่าตอนนี้กำลังมั่นใจครับการชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ดีครับสำหรับการชกไฟต์ต่อไป วันนี้ถ้ามีโอกาสเจ้าตัวบอกว่าปิดเกมแน่นอนครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีหมดยกแรกครับเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวครับ
กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับอบจ.บุรีรัมย์นะครับเข้าสู่ยก2แล้วนะครับมวยคู่แรกของรายการพิเชษเพชรมณีกับพุฒิพงศ์ รักอ่อนนะครับ วันนี้ครับ คุณอัครพลวันนี้เราจัดกันแบบ New Normal ไม่มีคนดูนะฮะแล้วก็
ครับ
ทุกคนต้องผ่านการฉีดวัคซีน2เข็ม รวมทั้งมีการตรวจ ATK ด้วยนะครับ เรียกว่าคุมเข้มสุดๆครับในจังหวัดที่พื้นที่สีเขียวอย่างบุรีรัมย์นี่นะครับ
ก็พูดง่ายๆว่าคนที่อยู่ในเวทีครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในบริเวณงานนี้นะครับไม่มีใครมีเชื้อโควิดครับเพราะว่ามีการตรวจ ATK กันอย่างละเอียดครับ
เอางี้ว่าถ้าคุณฉีดวัคซีน มาเข็มเดียวคุณก็เข้าไม่ได้แล้วนะฮะ
เก็บบนเวทียกที่2ก็ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม M150 และเครื่องดื่ม M เกลือแร่ครับบริษัทดีคอเจนจำกัดผู้จัดจำหน่ายยาบรรเทาหวัดดีคอเจนและยาแก้ไอโซแม็ก
วันนี้ทุกอย่างเราเป็นไปตามมาตรฐานสบกนะครับมาชมบนเวทีครับ พุฒิพงศ์ รักอ่อนเบียดเข้ามา
รูปร่างนี้ได้กันแล้วครับ
171เท่ากัน
อภิเชษกระแทกซ้าย หลังๆเนี่ยอภิเชษนี่จะเห็นได้ชัดเจนว่าการยืนการออกหมัดนี่ค่อนข้างที่จะแน่นขึ้นแล้วก็ดู มีความมั่นใจมากขึ้นแหละครับ หลังที่ตัวเองนี่มีอันดับโลกครับ 2-3 ไฟหลังนี่เห็นชัดเจนครับ ครับเดินเบียดอภิเชษจะปิดเกมเลยไหมครับจังหวะนี้ครับเบียดเข้าไปครับมา หาโดนวงในครับพุฒิพงศ์ รักอ่อนนี่เป่าปากแล้วครับโดนลำตัวเข้าไปครับสายชัย
โอ้โหนี่อภิเชษพอเห็นฝนตกหรือเปล่า
เอาละครับ
เสียงโอ้โหฟ้าซัดสาดเข้ามานี่อภิเชษเดินหน้าสัดหมัดเลยครับ
กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับแยกมาครับอภิเชษไม่สนครับขยับเดินต่อครับกระแทกซ้ายหน้าขึ้นเข้าไปเปิดทาง พุฒิพงศ์ รักอ่อนนี่ยังตั้งรับจังหวะ2ครับเน้นป้องกันตัวก่อนครับสายชัยตอนนี้ครับ อภิเชษนี่รุกไล่เบียดติดเลยเดินเร็วเหลือเกินครับ
เอาละครับกระแทกซ้ายเข้าไปตามไปที ดูครับตอนนี้รับอย่างเดียวแล้วทางด้านพุฒิพงศ์
พุฒิพงศ์
โดนเข้าไป
ยังไงครับโอ้โหยังตีกันเชียงวนออกมาได้ครับดูครับ จะต้านได้แค่ไหนครับ งัดขวาโอ้โห
อ้าว
ไปเลยครับ แกไม่หายใจเลยครับอภิเชษครับเดินเบียดติดต่อยต่อเนื่องเลยครับดูครับ ไหวไม่ไหวครับ โอ้ดูมันเสียดมันจี๊ดมันบอกไม่ถูกครับพุฒิพงศ์ แล้วก็ไม่ไหวครับ
อ้าว เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหชนะน็อกจนได้ครับอภิเชษ
เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ภาพช้าหน่อยครับจังหวะปิดเกมปิดแบบไหนครับ
โอ้โหทิ้งขวานี่นะครับ ดูครับโอ้โหเหมือนกับเป็นเป้านิ่งเลยนะฮะกดหมัดเข้าไป
พุฒิพงศ์นี่ก้มต่ำครับพยายามจะ เก็บอาวุธให้เก็บลำตัวเก็บเป้าให้มันเล็กลงนะครับแต่ว่าอภิเชษดูครับ
โอ้ย
เน้นสองหมัดนี้ครับ
ลำตัวด้วยเจอฮุกซ้ายเจอฮุกด้วยนะครับ
นี่ครับฮุกซ้ายเข้าไป มีเถียงนะครับฮุกซ้ายของพุฒิพงศ์ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าดูครับอภิเชษไม่สนแล้วครับ เน้นลำตัวก่อนครับเนี่ยครับมาเป็นชุดเลย
โอ้โหถล่มเป็นชุดครับ ฝนฟ้าก็ตกลงมาด้วยตอนนี้นะครับ เรียบร้อยไปเลยครับ ดูอีกทีครับ อภิเชษเน้นๆ สุดจะทนครับพุฒิพงศ์รักอ่อน
และในคู่แรกของ WP Boxing วันนี้ครับ เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านไป 2 นาที 5 วินาทีในยกที่ 2 เท่านั้นครับ ด้วยการน็อกเอาท์ขอเสียงปรบมือให้อภิเชษฐ เพชรมณี Congratulations to our winner from the red corner, Apichet Petchmanee.